งานแถลงข่าวแต่งตั้งเมเปิ้ล นภัสสร สุปรีสุนทร ตัวแทนนางสาวไทยจังหวัดนครปฐม สาวงามตัวแทนจังหวัดสู่เวทีการประกวดนางสาวไทย 2567 และเปิดตัวผู้ถือลิขสิทธิ์กองประกวด จังหวัดนครปฐมโดย นายกณัฐประพาน จันละมูล นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยนครปฐม พร้อมประธานในพิธีโดยท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมรวมถึงแขกผู้มีเกียรติ หน่วยงานราชการ และผู้สนับสนุนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ เราเพิ่งได้รับโอกาสจากพี่ปุ้ยเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ดีใจก็พยายามทำให้ดีที่สุด แต่เราก็ลุ้นว่านางสาวไทยนครปฐมของเราเนี่ย จะ สู้จังหวัดอื่นได้ไหมนะคะ
วันนี้ดีใจนะคะที่ได้มาเยือนนครปฐมในฐานะที่ นครปฐมมีนางสาวไทยประจำจังหวัดนครปฐมโดยท่านนายกกุ้ง ซึ่งปกติแล้วท่านก็เป็นผู้นำองค์กรสตรีอยู่แล้ว อันนี้เกี่ยวพันกันโดยตรง สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดนครปฐมวันนี้ชื่อชัดเจนมากว่าท่านนายกเองก็ drive ผู้หญิง empower ผู้หญิงในเรื่องของทั้งทางธุรกิจ แล้วก็การช่วยเหลือสังคมในทุกๆมิตินะคะ และวันนี้ก็มาเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยจังหวัดนครปฐมยอดเยี่ยมค่ะ
อย่างแม่ปุ้ยล่ะคะเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะแม่ปุ้ยดูน้องๆที่ผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะจนกระทั่งผ่านการคัดเลือก ทุกคนมีความสวย มีความงดงามในแบบฉบับของตัวเองเนี่ยทุกคนเลย แต่สิ่งหนึ่งที่จะชี้วัดให้คนคนนั้นเนี่ยมงกุฎมีเพียงหนึ่งเดียวแน่นอน จะได้ครองมงกุฎประจำจังหวัดนั้นเนี่ยมีองค์ประกอบมากมายหลายอย่างนอกเหนือจากความสวยจากภายนอกแล้วเนี่ยบางครั้งไหวพริบปฏิภาณในช่วงจังหวะเวลานั้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าชิงดำกันวินาทีต่อวินาทีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวตัดสินได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนางสาวไทยของเราไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตาม จะต้องเป็นผู้ที่มาพร้อมด้วยความงดงามจากภายนอกภายในทั้งจิตใจแล้วก็มันสมองด้วยค่ะ
ชื่อเมเปิลนะคะ นางสาวนภัสสรสุปริยสุนทรค่ะ เป็นนางสาวไทยจังหวัดนครปฐมปี 2567 ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ตำแหน่ง นางสาวไทยนครปฐมในปีนี้นะคะ และเมเปิลก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ในเวทีใหญ่ ทั้งในเรื่องของศักยภาพต่างๆ จะพยายามดึงศักยภาพทั้งตัวเมเปิลทั้งจังห หวัดและส่วนอื่นๆในประเทศของเรานะคะ ให้เป็นสากลโลก ให้ได้รับรู้กันว่าเรามีดีอย่างไร เรายังมี unseen อีกมากมายในจังหวัดนครปฐมที่อยากให้คนทั้งประเทศและคนทั้งโลกได้รับทราบด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้แม่ปุ้ยคิดว่าจังหวัดนครปฐมนางสาวไทยนครปฐมเนี่ย ปฏิบัติภารกิจหรือมี mission ที่สำเร็จแล้วละหนึ่งเรื่องนั่นก็คือซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของผ้าไทยไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะคะว่านครปฐมมีผ้าไทยที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดตัวเองอย่างที่หนูเมเปิ้ลใส่อยู่ใช่ไหมคะอันนี้ใช้ชื่อยาวนะคะเรียกว่าอะไรนะคะ
ชื่อผ้าว่าปูรณคตาศรีทวารวดีค่ะ
เมื่อกี้แม่ปุ้ยถามแล้วว่าปูรณคตาศรีทวารวดีแปลว่าอะไรเลยรู้ไปถึงประวัติศาสตร์อีกวันนี้ คนไทยต่างชาติรู้แล้วนะคะว่าปูรณคตาคืออะไรก็คือผ้าที่มีความเป็นมาเกี่ยวกับหม้อที่ขุดพบเจอในสมัยทวารวดีและมันอยู่ที่นครปฐม นะคะและผ้าชุดนี้แม่ปุ้ยทราบมาว่าทอจากผู้ต้องขัง ในเรือนจำใช่ไหมคะแล้วก็ออกมาได้อย่างงดงามมากอันนี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังแล้วก็ทรงคุณค่ากับสังคมอย่างมากๆเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะพาน้องนะคะไปตามแหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เพื่อจะเผยแพร่ แลนด์มาร์คของจังหวัดนครปฐมนะคะเพื่อจะ train น้องไปอยู่สู่เวทีใหญ่นะคะ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเวทีนางสาวไทยประจำปี 2567 นี้นะคะเมเปิลนะคะประจำจังหวัดนครปฐมค่ะก็จะทำให้เต็มที่ให้สมกับที่เป็นตัวแทนนะคะจังหวัดนครปฐมของเรานะคะไปสู่เวทีโลกได้เลยค่ะ
ฝากทุกท่านนะคะพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศนะคะช่วยเชียร์นางสาวไทยจังหวัดนครปฐมนะคะที่น้องมีความพร้อมและมีความมุ่งมั่นนะคะก็ฝากเชียร์ส่งแรงใจแรงกายด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะหนึ่งในจังหวัดหนึ่งในผู้เข้าประกวดนะคะที่ทรงพลังก็คือนางสาวไทยจังหวัดนครปฐมฝากทุกท่านนะคะแฟนๆช่วยกันเชียร์ช่วยกันติดตามด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปพบกับความเคลื่อนไหวแล้วก็ movement ต่างๆของนางสาวไทยนครปฐมน้องเมเปิ้ลได้ในเพจนางสาวไทยนครปฐมค่ะ